สวัสดีครับ ผมเอ็มศิษย์ปู่ทิม เดี๋ยววันนี้ผมมีพระจะมาให้ชมว่าเป็นพระที่ผมห้อยติดตัวเนี่ยครับ ว่ามีพระอะไรบ้าง มีหลวงพ่อไหนบ้าง เดี๋ยวผมเอามาให้ชมครับ องค์แรกนี้จะเป็นเหรียญพระโสธรกรมตำรวจครับ แปดสิบปี โสธรกรมตำรวจ เนื้อเงินขัดเงาครับ รุ่นนี้จะมีเงินพ่นทรายด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อ สามเค องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ศรี วัดถ้ำเขาบุญนาคครับ เหรียญมหาลาภ อันนี้ก็เป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อเอี้ยครับ วัดบ้านด่าน ใส่เหนียว ใส่เหนียว แล้วก็อีกองค์อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ นี่วัดสุสานเตรัต แล้วก็องค์นี้เป็นเม็ดแตงครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ปีศูนย์แปด แล้วก็มีองค์นี้ เหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ เหรียญทุนเก้า แล้วก็มีเหรียญพปลหลวงปู่แหวนครับ เนื้อเงิน องค์นี้เป็นพระไม่แพงนะครับ แต่เป็นพระที่น่าใช้มาก ถ้าพูดถึงหลวงปู่แหวนนี่คือห้อยได้สบายใจเลยครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นอันนี้ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ อันนี้เหรียญธนาคารศรีนครนะครับ ข้างหลังจะเป็นยันตะกร้อ แล้วก็มีอันนี้เหรียญโกว่าครับ พ่อท่านคิงวัดถลุงทองครับ เป็นพระราคาไม่แพงนะครับ แต่พุทธคุณสูงมาก อันนี้เป็นยันช้างผสมโขง เดี๋ยวจะให้ชม เป็นยันที่ออกแบบสวยมากครับ แล้วก็องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อท่านขาย วัดสวนขันครับ อันนี้จะเป็นปีศูนย์สี่ครับ พิมพ์หน้าหนุ่ม พิมพ์นิยมครับ แล้วก็องค์นี้ก็เป็น อันนี้นางกวักวัดกุ้งงง หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับ องค์นี้ก็เป็นพระไม่แพงครับ แต่เป็นพระที่น่าใช้มาก เนี่ยครับ พระที่ผมใช้ห้อยติดตัว คือ ผมก็ไม่รู้นะว่าหลวงพ่อไหนช่วยบ้างก็ แต่ผมห้อยแล้วแบบสบายใจครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีมาให้ชมแค่นี้ เดี๋ยวผมมีพระอะไรอีก เดี๋ยวเอามาให้ชมกันต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวพอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ